สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามแลงนะทุกคน พอดี พอดียายอ้อยออกมาส่งงานพี่น้อง ก็เลยมาเห็นวิวสวยๆ เนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินทางพู้น ภูทางสุโขทัย ทางทุ่งเขาแสลงหลวง เห็นบ่พี่น้อง ภูเขา ภูเขาลูกนี้คือภูเขาทุ่งแสลงหลวงเด้อพี่น้องเด้อ นอนเอดเลดอยู่หั่น นอนเอดเลดไป เบิ่งในกล้องอาจจะบ่ชัดเจนเท่าใดจ้ะ แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่าก็จะเห็นอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อยายจะซูมมานะจ้ะ นั่นแหละคือนี่ตรงนี้เลย นี่ ภูเขาทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติของ เอ้า อุทยานแห่งชาติของสุโขทัย เอ้า ภาพคือเป็นเบลอๆ จั่งซั้น ภาพคือเป็นเบลอๆ ซูมมาภาพก็เป็นเบลอๆ ท้องไร่ท้องนายามแลงก็สวยจ้ะทุกคน แต่เสียอย่างเดียวคือ มานั่งแบบ ถ้าเป็นทางอีสานนี่ก็บ่เท่าใดดอก แต่ว่าทางนี้ยุง ยุงหลายหลายทุกคนเนาะ ยุงเยอะมาก ก็เลยมาได้ฟีลบรรยากาศสวยๆ ก็เลยอยากจะถ่ายให้เบิ่งน้ำ โอ้ย กินเป๊ปซี่ <coughs> ปลาก็บ่อนบุกบักบุกบัก น้ำ ถ้าฝนบ่เข้าอีก ก็น้ำกำลังลงเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าน้ำลดลงไปนี่ โอ้ย ปลาหลายๆ ขึ้นอยู่ที่ผู้ใดก็จะขยันหาบ่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจินตนาการเมฆก้อนนั้นเป็นอะไรคะ เป็นเหมือนหงอนพญานาคบ่ นะ จินตนาการเอาเด้อจ้าพี่น้อง คือจั่งพญานาคเพิ่นนอนนี่เนาะ <laughs> อันนี้จินตนาการของเฮาเด้อจ้าเด้อ คือจั่งพญานาคเพิ่นกำลังนอนหลับใหลว่าซั่นเด้ คือจั่งนอนอยู่ เกยอยู่เทิงแม่น้ำเด้ล่ะเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันเป็นแม่น้ำเนาะ พญานาคเพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่เทิงหั้น อันนี้เฮาคิดเองเนาะ จินตนาการของเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เชิญชวนให้ผู้ใดมาเชื่อ แต่เฮามองด้วยตาเปล่านี่พี่น้อง คือหงอนพญานาค เบิ่งเดี๋ยวๆ เฮาสิย่างไปตรงนั้น เหมือนจะงอยอีหลีเด้ทุกคน ใครโทรมา ใครโทรมาอะไรอีก มีอะไรอีกคะ โอ้ มันก็มาถ่ายเอาแล้วนะ กูก็ถามแล้วว่าจะเอาอะไร จิบหอย ไม่อยากด่า รอสักพัก กูไม่ได้อยู่บ้าน มันจะเอายังไงยังไงแล้ว โทรศัพท์มันก็ได้แค่นั้นนะ มันไม่ผ่านแล้ว มันจะขอไปเลย รอสัก 3 ชั่วโมง เนี่ย แต่มันตั๋ว กูบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ โอ้เนาะพี่น้อง แสงสะท้อนในเงาน้ำเห็นบ่ สวยนะ สวยจ้ะทุกคน เว้าแล้วก็ไป มื้อนี้ 24 แล้วจ้ะพี่น้อง เหลืออีกจักมื้อ 24 25 26 27 28 29 30 31 เหลืออยู่ 6 มื้อ มื้อที่ 7 ก็เป็นมื้อที่ 31 เด้อจ้า จั่งใดภาพจินตนาการของยายอ้อยเนาะ ถือว่าเป็น เบิ่งเอาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ไปจินตนาการได้แบบใดก็แบบนั้นเนาะ ก็ใกล้มื้อแล้ว อีก 6 มื้อทุกคน ใกล้สิถึงมื้อที่ลุงพลป้าแตนเพิ่นสิไปฟังข่าวดีๆ เนาะ แต่ว่าก็มีคนหลอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลอนเข้าข้างเจ้าของ มโนวาดฝัน สิเอาทรัพย์สินมรดกของเขาขายทอดตลาด โอ้ กูมางึดหลาย งึดพี่น้อง คลานตามกันออกมา พี่น้องก็งึดอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็เรื่องของเขาล่ะว่า ความโลภของคนเฮา ความโลภของคนเฮามันบ่เข้าไผออกไผเนาะ คนบ่เคยมีพี่น้อง เขาเรียกว่ากิ้งก่าได้ทองบ่ ยาจก ยาจกได้ดี แต่ยาจกนั่นบ่ใช้เงินใช้ทองบ่เป็นจ้ะพี่น้อง หลังจากที่บ่มีอันน้องไปแล้ว นางก็ได้เงินได้ทองมามากมาย แต่ว่านางก็บ่ฮู้จักใช้ เสือกนางออกมามั่นหน้าพี่น้องเอ้ย มั่นหน้าว่าไปกู้ ธ.ก.ส. สิมาเฮ็ดบุญให้ลูก แต่มึงเว้าขึ้นมาแค่นี้มึงก็บาปแล้ว คล้ายๆ ว่าเนาะ ถ้าให้ยายอ้อยเว้านี่ก็คือคล้ายๆ ว่านาง นางสิดึงคะแนนสงสารให้เอฟซีสงสารว่า โอ้ นางไม่มีตังค์จริงๆ แต่ว่าไปกู้หนี้ยืมสิน พี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวนี้บ่ คือคนนอนหงายนอนหลับนี่นะทุกคนเนาะ เห็นบ่ ข้างบนทุ่งเขาแสลงหลวงคือเป็นเมฆ เอ้า เวลาซี้ไปเป็นหยังมันคือจั่งภาพเบลอๆ ว่าซั่น โอ้ย ว่าให้คนสงสารว่า เออ กูบ่มีเงิน แต่กูสิไปยืมเงิน 250,000 เพื่อมาทำบุญให้ลูก แค่คิดคุณก็บาปแล้วจ้ะ เพราะว่าคุณทำบุญทำทานด้วย คุณแค่ว่าอะไรนะ ทำเกินตัว คนเฮาถ้าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้ลูกให้เต้าผู้เพิ่นล่วงลับไป บ่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเฮาบ่มีพี่น้อง พระเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอันนี้ คุณอาจจะอยากจะจัดงานอันยิ่งใหญ่ก็บ่จักนะ ด้วยการไปกู้หนี้ยืมสินมา มาทำบุญทำทานก็เป็นทุกขลาภพี่น้องเอ้ย ทานทำทาน การทำทาน การให้ทาน ทานเท่าที่เรามี อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาทำ มันเป็นทุกขลาภ ยายอ้อยสิเว้าหลายๆ เทื่อว่า ยายอ้อยเป็นคนช่วงนี้ยายอ้อยคือ จะใช้คำว่าบ่มี บ่แม่น มีแต่มีน้อย บ่มีพอที่สิไปจุนเจือ ซ่อยเหลือผู้อื่นได้พี่น้อง เพราะว่ายายอ้อยก็ต้องมีภาระและครอบครัวที่จะต้องเบิ่งแยงกันเนาะทุกคนเนาะ คือจั่งว่านางออกมาเว้านี่ นางเป็นทุกข์ทุกคน ยายว่านางเป็นทุกข์จ้ะ นางเป็นทุกข์ นางมีอคติเกินเหตุ นางบ่ปล่อยวางในสิ่งที่มันผ่านมาเนาะ แทนที่จะปล่อยให้เรื่องมันเงียบแล้วก็จบไปพี่น้อง ยังไงพี่น้องมันก็คลานตามกันออกมาอยู่แล้วทุกคน แต่อันนี้นางอยากเอาชนะเขาทุกสิ่งอย่าง มันก็เลยเกิดให้เป็นคนที่แบบว่า มันบ่งบอกให้ทุกคนเห็นสันดานและเห็นนิสัยของคนคนนี้เนาะ มันต่างกันกับป้าแตน ต่างกันลิบลับ ต่างแม้กระทั่งด้านความคิด ความคิดนี่ก็คิดบ่คือกันแล้วพี่น้อง ผู้หนึ่งคิดดี อีกหนึ่งคิดอาฆาตมาดร้าย เป็นทุกข์พี่น้อง เป็นทุกข์ใจ เอาละ เว้าเรื่องเขาส่ำนี่ละ พอหอมปากหอมคอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า